ไปกรุงเทพ ep สอง
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วผมผมไม่ได้อัดตอนที่ผมลงมาจากเครื่องนะครับเพราะว่าผม เอ่อค่อนข้างจะไม่ได้ค่อนข้างจะผมลืมแล้วผมเพราะผมเจอกับ ผมตอนนี้ผมเจอน้องแล้วก็ป้าของผมแล้วครับผม เดี๋ยวผมมีที่ที่ต้องไปอีกเยอะแยะนะผมแล้วก็หนึ่งในนั้นผมจะไปเตรียมอุดมด้วยครับผม ไปกันเลย
แล้ว
โอ้ท่านผู้ชมผมเห็นรถไฟ บี ที เอส ด้วย คันยาวเลย ไอ้ตรงนี้อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอนุสาวรีย์อันนี้คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับผมคือเขา เหมือนว่าเขาจะรีโนเวทใหม่เพราะว่า เหมือนที่ผมเห็นในข่าวแล้วก็คือเหมือนมีคนไปเพ้นสีจนทำให้ รอบๆมันมีแต่แบบมันมีแต่งานอาร์ตอะครับ นั่นแหละครับผม ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ เอ่อห้างมาบุญครองนะผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมเคยมาเพราะว่าปกติอยู่ที่อุดรมันไม่มีนะผม มากรุงเทพครั้งที่แล้วนี่คือผมก็มาตั้งแต่ตอนผมเป็นเด็กนะผมนะ โอ้โหชั้นนี้เขาขายเป็นเหมือน โทรศัพท์มือสองเต็มเลย
ที่เขาขายโทรศัพท์มือสองเต็ม
ใช่นั่นไงโทรศัพท์มือสอง โอ้โห ชั้นนี้โทรศัพท์มือสองเยอะมากนะครับท่านผู้ชม
มันจะมีโทรศัพท์มือสอง กล้องกล้องที่เขาใช้อ่ะกล้องพวกกล้องถ่ายรูปอ่ะพวกเนี้ย โกโปรก็มีเยอะ
โหอันนั้นคืออะไรอ่ะอันนั้นอ่ะดูดิไอ้ที่มันจะเป็นเหมือน รถถัง นิวนิวอาร์มสตรอง มีขาย MacBook ด้วย เดี๋ยวผม ผมรู้สึกหิวข้าวแล้วเหรอครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปหาอะไรกินก่อน ทั้งซ้ายทั้งขวา เหมือนชั้นนี้มีแต่พวกแบบเทคโนโลยีครับผมมีขายโหมีมีพวกเกมคอนโซลเกม Nintendo มี Nintendo ด้วย ผมรู้สึกความโลภมันเข้ามาในตัวผมครับผม ทุกคนครับตอนนี้คือผมได้มาที่ร้านแม็กนะครับผมซึ่ง เอ่อป้าผมได้ทำการเลี้ยง ชีสเบอร์เกอร์ชีส dunk นะครับผมซึ่ง ผมสั่งชีส dunk มาสองอันเพราะว่าน้องผมจะกินด้วยหนึ่งอันผมจะกินหนึ่งอันนะครับผม เดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงมันจะอร่อยตามที่เขาล่ำลือหรือไม่ ตอนนี้ผมได้มาแล้วผมได้เป็นเอ่อชีส dunk ชีส dunk ใช่ไหมแฮมเบอร์เกอร์ชีส dunk
นี่นี่ชี้ดัง
นี่แล้วผมอันนี้คือที่เอาไว้ dunk แล้วผม dunk เป็นลูกบาสเลบรอนเจมส์
นี่คือตัวเบอร์เกอร์
อันนี้นี่ครับผมแพ็คมาอย่างดีครับผมผมสั่งเมนูสั่งกลับบ้านครับ เอ่อ เปิดขึ้นมาปุ๊บ
จะไปกินเลยนะ
โอ้โห
น่ากินมาก
นี่ไงชีสเยิ้มๆ ชีส นี่ครับผมมันจะเห็นไหมนอกกล้องดูครับผมเยิ้มออกมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมแบบธรรมดาแบบไม่ดังชีสนะครับผม
ๆเดี๋ยวกูแกะเองนะ
อืม ก็อร่อยนะครับผมมันจะมีความแบบ เลี่ยนๆชีสนิดนึงนะครับผม
มันฝรั่งเออมันถึงที่นั่งเก้าอี้
จะต้องลองดัง
หมายแกะมาเนี่ยอะไรให้
ต้องลองดังกับ เอ่อ บ่อชีสนะครับผมว่ามันจะอร่อยเพิ่มกว่าเดิมขนาดไหนนะครับ นี่ครับผมตัวชีสที่เขาให้มาเราก็จะจุ่ม
แกะได้ได้แล้ว
จุ่มลงไป
อ่านี่ไงอ่ะ
ว้าว
ชีรัง
โห โอ้โหท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
ลุงจะกินนี่ชีดังเหมือนกัน
อืม
พี่มีตังอร่อยปะ
อร่อย ปากเปื้อนอือหือ แล้วผมขอตัวกินสักครู่ก่อนนะครับผม
ไม่หิวใช่ไหม
เดี๋ยวผม fast forward ภาพนะครับ ตอนนี้เราจะเดินมาอีกฝั่งของเอ่ออ๋อมาบุญครองใช่เราจะเดินมาอีกฝั่งของมาบุญครองนะผมมันจะเป็นแบบเนี้ยอย่างนี้เลย จะเป็นเหมือน cover way cover way ทางยาวแล้วผม โอ้โห แบบมันให้อารมณ์เหมือนสนามบินเลยอะครับท่านผู้ชม โอ้ ตัวการ์ตูน กำลังต่อยกันอย่างเมามันสีฟ้าเตะก้านคอไอแดง
อันนี้อะไรใครใครถูกอันนี้อะไร Potato Corner Potato Corner Potato Corner
อันนี้มัน มา ข้าวเหนียวมะม่วงกลายเป็น Potato Corner เราจะไปโรงเรียนเตรียมอุดมกันแล้วครับผม เป็นโอกาสครั้งแรกที่ผมจะได้ไปโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับผม ก็ ถ้าบอกได้มาสอบถ้าบอกผมสอบติดผมก็ไม่เข้าหรอกเพราะว่าผมไม่มีเงินแล้วครับผม โอ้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 ยน้ำอะไร น้ำอะไรน้ำอะไร เราต้องเดินไปอีกสักครู่สักครู่ โอ้โหเจอรถ รถ บี ที เอส สีสีชมพูโคตรเท่ บี ที เอส สยามนี่นี่เจออีกคันอีกคันอีกคัน โอ้เยอะมากท่านผู้ชม อันนี้คันสีฟ้าพระรามพระรามสองแสนคำแล้วผม
ถ้าเราขับไป
แสนคำเลยครับผมแสนเลยอ่ะเออ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนอุเทนถวายนะครับผม
โรงเรียนอะไรนะพี่
โรงเรียนอุเทนถวายนะครับผม เอ่อ โรงเรียนเตรียมอุดมติดอยู่กับโรงเรียนอุเทนถวายเหรอครับ
ได้ครับติดติดกันเลยครับ
อ๋อ
เมื่อเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนติดแล้ว
นี่นะผมโรงเรียน มหาวิทยาลัย
ราชมงคล
เอ่อเทคโนโลยี
เทคโนโลยี ราชมงคล
ราชมงคลตะวันออกว วิทยาเขตอุเทนถวายเออ
เขต ชื่อยาวมากเลยนะ
ท่านผู้ชมผมถึงแล้ว ถึงแล้วถึงที่โรงเรียนอะไร
เตรียมอุดมศึกษานะครับ
เตรียมอุดมศึกษาแล้วผม
เห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
อ่า
ถ่ายรูปหน้าโรงเรียนไป
ได้มีสร้างแรงบันดาลใจไปยืนตรงนู้นป่ะ
นี่ไง โรงเรียนเตรียมอุดม
ไปเลย
ต้องไปถ่ายด้านหน้าว่าดึงไม่มีรถ
เตรียมอุดมศึกษา
นี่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  นี่ไงท่านผู้ชมโรงเรียนเตรียมอุดม